ฆาตกรฆ่าคุณยุวดีแต่ว่าไม่สำเร็จแต่ภายในคืนนั้นเนี่ยมันก็เลยไปฆ่าสุชาดาแถวชุมชนบ้านแก้วจากนั้นอีก2วันต่อมาก็ฆ่าฤดีเป็นรายสุดท้าย แต่มันมีอะไรแปลกๆอยู่นะครับลองดูนี่ครับ ระยะเวลาระหว่างเหยื่อรายที่1และรายที่2ห่างกันถึง4เดือน2และ3 4เดือน3และ4 2เดือน4และ5 5เดือน5และ6 5เดือน6และ7 4เดือนและ7และ8 7เดือน ระหว่างรายที่1ถึงรายที่8เนี่ยใช้เวลาประมาณ3ปีแปลว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ย1ปีฆาตกรใช้เวลาฆ่าเหยื่อ3คน แต่ว่าเหยื่อรายที่9และ10เนี่ยฆาตกร ใช้เวลาเพียงแค่2วันผมว่าเนี่ยมันต้องมีแรงจูงใจบางอย่างที่ทำให้ฆาตกรเนี่ยเปลี่ยนไปครับทำให้ลงมือเร็วขึ้น
ฆาตกรที่เสพติดการฆ่าอาจจะมีรูปแบบในการฆ่าที่เปลี่ยนไปเนื่องจากควบคุมตัวเองไม่ได้มันเลยอาจจะถี่ขึ้น
แต่ถ้าสมมุติว่ามีความจำเป็นต้องทำแหละครับ ดูนี่นะครับฆาตกรพยายามฆ่าคุณยุวดีที่ริมทางรถไฟแต่ว่าไม่สำเร็จเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเนี่ยมาพบซะก่อนฆาตกรก็เลยต้องวิ่งหนีเจ้าหน้าที่คนนั้นเนี่ยเข้าเขตชุมชนซอยชุมชนนั้นเนี่ยมีถนนที่มีรถสัญจรไปมาตลอดครับ
มีรถเมล์วิ่งผ่าน
ถูกต้องครับและตรงนี้มีป้ายรถเมล์อยู่ แปลว่าที่ฆาตกรไม่ได้ถูกจับตัวไปเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าฆาตกรเนี่ยกระโดดขึ้นรถเมล์ไปและที่สำคัญเนี่ยเป็นไปได้อย่างสูงว่าในรถเมล์คันนั้นมีกระเป๋ารถเมล์สุชาดาและผู้โดยสารฤดี ทำให้ฆาตกรต้องรีบปิดปากพวกเธอภายในเวลาอันสั้นเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดตำรวจสอบสวนพวกเธอขึ้นมาเนี่ยก็สาวถึงตัวฆาตกรได้ถูกไหมครับ
โป๊ะเชะเลย